อันนี้จะเป็นใบเตยนะคะ ที่เราตากแดดเอาไว้ค่ะ แล้วก็มาชงเป็นน้ำชานะคะ เพื่อบำรุงร่างกายค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการหั่นใบเตยล้างตากแดดกันค่ะ จากที่เราปลูกเองแล้วก็เพื่อนบ้านเอามาให้ เพื่อนบ้านเขาก็ปลูกไว้เยอะนะคะ หลังจากที่เราหั่นใบเตยเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการล้างกันค่ะ เราจะทำการล้างใบเตยสักสองสามรอบนะคะ อันนี้จะเป็นใบเตยนะคะ ที่เราตากแดดเอาไว้ค่ะ แล้วก็มาชงเป็นน้ำชานะคะ เพื่อบำรุงร่างกายค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ การชงใบเตยที่นำไปตากแล้วก็ไม่ยากนะคะ แค่เราต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาใบเตยใส่สักหยิบมือหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ สักประมาณ สองสาม นาที เราก็คนแล้วก็รับประทานได้แล้วค่ะ ประโยชน์ของใบเตยมีหลายอย่างนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายให้สดชื่น และยังลดไขมัน และความดันโลหิตค่ะ เราพามาดูต้นใบเตยนะคะ ที่หลังจากที่เราถอนไปแล้วก็เริ่มขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ ต้นจะประมาณนี้นะคะ ขึ้นมาช่วงนี้ฝนตกอ่ะ ก็เลยไม่ได้ออกมาดูสักเท่าไหร่ค่ะ ประโยชน์ของใบเตยก็มีเยอะนะคะ ใบ ใบเตยนี้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ภายในมีน้ำมันหอมระเหยทำให้คนนิยมเอาใบเตยไปทำขนมและอาหารนะคะ แล้วก็นอกจากส่วนใบแล้วยังรากก็ยังมีประโยชน์นะคะ ต้นและรากช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดและขับปัสสาวะด้วยค่ะ คนที่มีโรคประจำตัวควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ